สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูดอกบันเดียนัมต้นนี้นะคะ เป็นบันเดียนัมสีขาวไส้เขียวนะคะเนาะ แล้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องของถ้าเกิดว่าแคคตัสของเพื่อนๆเนี่ยเขาบานอยู่ต้นเดียวเลยนะคะ อย่างสมมุตินะว่าบันเดียนัมเขาบานอยู่ต้นเดียว แล้วก็เราอยากจะผสมเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ จริงๆบันเดียนัมนะคะ เป็นแคคตัสเอ่อสายตระกูลยิมโนนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปเข้าคู่กับยิมโนตัวไหนก็ได้นะคะ เขาจะสามารถที่จะติดฝักได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกดก ไม่ว่าจะเป็นเดมซีเอ่อเดมซีไอลูกดก ไม่ว่าจะเป็นเอ่อยิมด่าง หรือว่าพวก แอล บี อะไรเขาสามารถที่จะเข้าคู่ได้หมดนะคะเนาะ วันนี้เนี่ยมุมเกษตรก็จะมีตัวนี้มาเข้าคู่กับเขานะคะ เขาเป็นเอ่อตัวยิมโนม่วงนะคะ ดอกชมพู ดอกเขาสวยมากนะคะ แต่ตอนนี้สายๆแล้วเขาหุบแล้วนะคะเนาะมุมเกษตรก็จะเอาเขามาผสมเข้าคู่กับบันเดียนัมนะคะ แล้วก็จะเอาบันเดียนัมไปเข้าคู่กับเขานะคะเนาะ เดี๋ยวเอ่อการที่เราเอาบันเดียนัมไปเข้าคู่กับพวกยิมโนนะคะ เท่าที่ผ่านมาเอ่อปกติยิมโนเม็ดเขาจะเล็กๆนะคะ แต่บันเดียนัมเนี่ยเมล็ดเขาจะใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเข้าคู่กันเนี่ยเอ่อจะทำให้เมล็ดของยิมโนต้นนี้เนี่ยเขาใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าสำหรับต้นนี้เนาะ มุมเกษตรจะผสมแบบตัดดอกนะคะ จริงๆบันเดียนัมเขาสามารถบานได้ สามถึงห้า วันเลยนะคะ อย่างดอกนี้เนี่ยเขาบานวันที่สองที่สามแล้วมั้งนะคะ เขาน่าจะบานวันที่สาม เพราะมุมเกษตรเห็นเขาหลายวันแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ผสมเกสรแบบตัดดอก เราสามารถที่จะยื่นฟอร์เซต ยื่นฟอร์เซปเข้าไปเอ่อข้างในนี้เห็นเกสรของเขาไหมคะ เราสามารถที่จะผสมแบบนี้ได้ เดี๋ยวมุมเกษตรขอไม่ตัดดอกแล้วกัน เพราะว่ามองเห็นชัดเจนนะคะ เผื่อพรุ่งนี้มุมเกษตรจะเอา เอ่อยิม ยิมตัวอื่นเข้าคู่นะคะ แต่ไอตัวนี้เนี่ยเขาหุบไปแล้วมุมเกษตรจะต้องตัดเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวคลี่ดอกของเขาให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ เนี่ยดอกเขาเป็นสีชมพูนะคะ ถ้าเราอยากให้สีเข้มกว่านี้เราก็เอาบันเดียนัมสีชมพูมาเข้าคู่ได้นะคะ เนี่ย เราก็เอาฝุ่นเกสรของตัวนี้นะคะ ไปเข้าคู่กับ บันเดียนัมตัวนี้นะ บันเดียนัมตัวนี้เขาบานอยู่นะ เราสามารถที่จะยื่นฟอร์เซป ไปผสมข้างในได้นะ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือใครจะตัดไปเลยก็ได้นะ แต่พวกบันเดียนัมพวกยิมโนเนี่ยเขาบานหลายวันเนาะ ถ้าเราไม่ตัดดอกก็คือเราสามารถที่จะผสมเขา สมมติว่าวันนี้ผสมไปรอบนึง พรุ่งนี้ผสมอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็สามารถที่จะได้เห็นดอกเขาหลายๆวันเนาะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วยังเสียดายอยู่เนาะ โอเค แค่นี้นะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็คีบ อุ้ย เราก็คีบเกสรของบัลเดียนัมไปเข้าคู่นะคะ จริงๆวันนี้มียิม มียิมโนตัวยิมด่างอยู่นะคะ แต่ ไม่ได้เก็บเกสรเขาไว้นะ เมื่อเมื่อเช้า เมื่อเมื่อตอนบ่ายๆผสมเขาไป ไม่ได้เก็บเกสรไว้ผสมเนาะ บัลเดียนัมเขาบานหลายวันแล้วเนาะ เกสรเขาไม่ค่อยฟุ้งแล้วนะ ไม่รู้จะผสมติดหรือเปล่านะคะ แต่ปกติคือถ้าเกสรฟุ้งๆเนี่ยยังไงก็ผสมติดนะคะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าเขาไม่ติดเราก็ลุ้นเอารอบหน้านะคะ โอเค ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยมุมเกษตรจะเขียนแท็กเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดเนี่ยเดี๋ยวจะเอ่อ มาเก็บให้เพื่อนๆดูเมล็ดนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ติดนะ เพราะว่า ฝุ่นเกสรของบัลเดียนัมต้นนี้เนี่ย เนื่องจากเขาบานหลายวันแล้วไม่ค่อยมีฝุ่นเกสรแล้วเนาะ อาจจะไม่ติดนะคะ แต่ถ้าติดเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะมาเก็บฝักแล้วก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ โอเค สำหรับใครที่เคยผสมข้ามต้นระหว่างบัลเดียนัมกับ ยิมโนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ยิมโนต้นนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นยิมโนมิฮานะคะ ผสมกับ แอล บี น่าจะมีเชื้อ แอล บี อยู่มั้ง ไม่ไม่ค่อยชำนาญเรื่องยิมโนเหมือนกันนะคะ ใครที่ผสมข้ามต้นระหว่างยิมโนกับยิมโนกับบัลเดียนัมนะคะ แล้วก็ได้ผลออกมายังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่มีบัลเดียนัมอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เขาบานอยู่ต้นเดียวสามารถที่จะเอาเข้าคู่กับยิมโนต้นไหนก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ